ไร่ดวงดาวสวัสดีครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งถ่านนะครับเนาะแล้วก็จะเบิ่งฐานเตาว่าวิธี การวางฐานเตาเฮาจะเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะรับชมกันเลยครับ ครับผมอันนี้ก็คือ ถ่านจากเตาเผาถ่านไร้ควันของเฮานะครับเนาะ หลังจากที่เฮาได้สอนวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันแล้วก็เฮาก็มาสอนวิธีการใช้งานนะครับเนาะผลออกมาที่ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นถ่านดีนะครับถ่านกล้า นี่ครับเป็นถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเบิ่งสีของถ่านนะครับถ้ามีสีลักษณะนี้เนี่ยคือคือถ่านคุณภาพดี และเมื่อเฮาเอาไปใช้งานนะครับผมถ่านของเฮาจะติดไฟได้เร็วแล้วก็แกร่งนะครับ แห้งแห้งกว่าถ่านทั่วไป หนึ่งถึงสอง เท่านะครับเนาะ ส่วนวิธีการเผารอบนี้นะครับเฮาจะเฮ็ดวิธีการเผาโดย ให้ง่ายที่สุดนะครับเนาะ ง่ายแล้วก็ประหยัดที่สุดเดี๋ยวจะพามาเบิ่งฐานเตาก่อนนะครับ อันนี้ก็ฐานเตาของเฮาก็คือเฮ็ดฐานเตา เผาสองเตานะครับเนาะพี่น้องก็จะเห็นร่องรอยที่เฮาได้ขวมนะครับผมอันนี้ก็เท เท เทถังให้พี่น้องได้รับชมเนาะ ก็เลยมันดูลักษณะนี้นะครับผมจริงๆแล้วนี่เราสามารถล่วง ครับผมล่วงล่วงเก็บถ่านได้เลยเพราะว่าเตานี่จะสูงแค่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับเราล่วงแล้ววันนี้เราก็เอาเท้าตักนะครับผมมันจะจะง่ายสะดวกสบายนะครับผม อ่ามาเบิ่งฐานเตาของเราก็เป็นจั่งได ฐานเตาที่เราใส่นะครับเพราะว่าบางพื้นที่นี่บ่สามารถขุดดินได้เราก็จะเอาอิฐนะครับอิฐวางเรียงกันสามชั้นนะครับผม สามชั้น สามก้อนหนึ่งสองสามนะครับเราก็วางในลักษณะเป็นตัวยูนะครับอยู่สามมุมหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้ก็ผมเผาสองเตาผมก็วางในลักษณะนี้ไปเลยครับผมอ่าวางในลักษณะนี้เลย โดยที่เราเผาสาธิตเตานี้นะครับ เราเผาโดยที่บ่เอาดินโอบตรงนี้ครับนี่บ่เอาดินโอบสังกะสีแล้วก็บ่กรอกดินลงไปแต่ว่าผลที่ออกมาก็ถือว่าผ่านเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะเฮ็ดให้ขั้นตอนง่ายที่สุดสะดวกสบายที่สุดนะครับเนาะ นี่ จังที่พี่น้องได้รับชมนะครับว่าการคายแก๊สนี่ การคายแก๊สของเตานี่แห้งหลายครับผมแห้งหลาย สูงเป็นเมตรพุ่นครับก่อไผ่จนนั้น จน เหงาไปทั้งๆนะครับผมก่อไผ่ เอามาเลือกเผาที่จุดนี้ก็เพื่อว่ามันห่มในช่วงตอนบ่ายครับผมแต่ว่าก็ต้องระวังระวังมันจะไหม้เราเพิ่นนะครับเนาะทุกเทื่อเฮาก็เผาอยู่จุดนี้ครับ ทุกเทื่อเฮาก็เผาอยู่จุดนี้แล้วก็ไปเผาอยู่จุดนั้นนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผม เมื่อรอบเมื่อกี้นี่เฮาจะเฮ็ดให้ง่ายและสะดวกสบายที่สุด ก็คือ เฮาจะเอาดิน ปิดแค่ตรงนี้ครับปิดแค่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ดินบนนี้เพียงเล็กน้อยนะครับเพียงเล็กน้อย ดินตรงนี้เฮาบ่กรอกครับผมรอบรอบที่เฮาเทเบิ่งนะครับเฮาบ่กรอกลงข้างสังกะสีนะครับเฮาจะหุ้มสังกะสีแล้วก็บ่ใส่ดินปิดหม้องนี้ครับผมผลออกมาก็ใช้งานก็คือคือกันครับผมใช้งานได้คือกันนี่ครับเบิ่งลักษณะตัวอย่าง นะครับก็ใช้งานด้วยกัน แต่ว่ามันจะมีข้อเสียก็คือ ถ้าพี่น้องอยู่ในแหล่งชุมชนนี่พี่น้องก็ต้องปิดให้สนิทเพราะว่ามันจะมีควัน แต่ว่าควันตัวนี้นี่มันก็จะไปบ่ไกลนะครับ ไปบ่เกินสามเมตรถึงห้าเมตรมันก็จะจางไปแล้วก็บ่มีกลิ่นนะครับ แต่ว่าเวลามันคายแก๊สมันก็จะพุ่งไฟแห้งครับแห้งนะครับร่องรอยของมันก็ผลแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาเคลียร์ถ่านเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ ถ่านเบิ่งจักหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จะมีบางอันบางอันได้เป็นสนเนี่ย เป็นสนเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมเรื่องปกติของเตาถ่านบ่ว่าจะเป็นเตาดินหรือว่าเตาเผาถ่านไร้ควันนี่ก็จะ ลักษณะก็จะมีส่วนเหลือแน่อาจจะเหลือเพียงเล็กน้อยนะครับผมเหลือเพียงเล็กน้อยก็บ่มันก็บ่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราก็สามารถเอาไปใส่เตาใหม่ได้ อันนี้ก็คือถ่านไม้แก่นะครับเด้อเออถ่านไม้แก่และถ่านไม้ติ้วครับผมนี่ถ่านไม้ติ้ว ดีตรงที่ว่าบ่มีขี้เถ้านี่แหละครับผม บ่มีขี้เถ้าแล้วก็ไร้ควันก็คือพี่น้องหลายท่านเอาไปเผาในแหล่งชุมชนนะครับ แล้วที่นี่ก็ ถูกร้องเรียนนะครับผมถูกร้องเรียน แต่ว่าถ้าเป็นเตาแบบนี้นี่บ่ถูกร้องเรียนแน่นอนครับ ถ่านก็ยังแข็งฟังเสียง ถ้าเคาะใส่กัน เดี๋ยวผมจะลองเคาะใส่กันนะครับ มันจะดังแป้งๆมา บ่ดังแป้งนะครับก็แล้วแต่ชนิดไม้นะครับเด้อเพราะว่าจะมีไม้กฐินนะครับ ไม้กฐิน ไม้สะแก ไม้ ไม้ติ้วไม้ ไม้ดูนะครับปนกันเขามีเศษไม้เล็กๆน้อยๆเขาก็เผาได้นะครับเพราะว่ามันบ่เป็นขี้เถ้าครับผม บ่เป็นขี้เถ้า วิธีการใช้งานเบื้องต้นของเราก็ง่ายๆนี่นะครับเอาหาอิฐมาอิฐมาตั้งสังกะสีมาหุ้มจบข่าวนะครับผม ก็ใช้งานได้คือกันนะครับผม แต่ว่าแต่ว่า เวลาเราเผานะครับเราควรจะใช้เราควรจะใช้ ไม้ที่เอาเข้าในเตานะครับ ที่เราจะทำถ่านนี่ควรจะเป็น ไม้แห้งนะครับ ผมไม้แห้งจะดีนะครับ ไม้ดิบก็ได้นะครับ แต่ว่าใช้ในการเผาในระยะยาวนะครับ ผมแล้วข้อเสียของการเผาไม้ดิบก็คือ ยางไม้นะครับ จะไหลลงไปชั้นสุดท้ายนะครับชั้นสุดท้ายจะบ่เป็น ชั้นสุดท้ายจะบ่เป็นถ่านนะครับนี่เห็นบ่ลักษณะแบบนี้ครับชั้นสุดท้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะเป็นถ่านบ่เบิดเพราะว่ายางไม้เนี่ยจะไหลลงไปอยู่หั่นตลอดนะครับ ตลอด แล้วทีนี้เฮ็ดให้ฟืนตรงนั้นเปียกอยู่ตลอดก็เลยเฮ็ดให้ฟืนในจุดนั้นก็ เป็นถ่านบ่ดี แต่ว่า ก็คือสมมุติว่าเราเผาแล้วนี่อย่างต่ำๆนี่เราต้องได้หนึ่งกระสอบถึงถึงหนึ่งกระสอบครึ่งอยู่แล้วครับนี่เราได้อยู่แล้วบ่ว่าจะเป็นเบิดบ่เป็นเบิดนี่เราจะได้ถ่านอยู่ในระยะประมาณนี้ครับผม แล้วบัดนี้นี่พี่น้องก็ บ่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านี่ก็สามารถ เผาได้เบิดนะครับ เพราะเพราะว่าเตา เตาชนิดนี้สิบ่เป็นขี้เถ้านะครับ ผมสิบ่เป็นขี้เถ้า ตอนนี้เราก็เฮ็ดเตาเตาเผาถ่านเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องให้น้องที่สั่งเข้ามานะครับเนาะพี่น้องที่สั่งเข้ามามื้อนี้ก็เว้าจิกๆจักๆได้เด้อครับเด้อมันฮ้อนเอาหลาย <laughs> มันฮ้อนเอาหลาย ก็พาพี่มาน้องมาชมกันก็พอบ่ ก็พอมีความรู้สอดแทรกกันไปก็พอบ่เหงานะครับเนาะ สองเตานี้เราก็จะไปส่งที่อุดรแล้วก็หนองคายนะครับ ก็จะไปส่งมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเราจะจัดทำกันอีกเพื่อจะทางอุดรธานีทางบ้านเหลื่อมเพิ่นจะเข้ามารับนะครับเนาะ เราเฮ็ดตามออเดอร์นะครับเด้อไร่ดวงดาวเฮ็ดตามออเดอร์ เฮ็ดมาแล้วเราก็ สั่งมาเราก็เฮ็ดให้ครับผมส่วนเตาสองเตานั่นจะเป็นเตาสาธิตนะครับเราจะเผาอยู่เบิดปีเลยครับนี่เราจะเผาอยู่เบิดปีเลย ก็คือถ้าเราไหม้เบิดแล้วนะครับเนาะไม้ของเราเบิดแล้วเราก็จะไปหาซื้อไม้นำโรงเลื่อยมา ตันละสี่ร้อยห้าร้อยนะครับห้าร้อยหกร้อยไม้โรงเลื่อยที่เขาเจ้าแปรรูปแล้ววันนี้เพิ่นเซานะครับผมเพิ่นเซาใช้แล้วนะครับเพิ่นก็ขายถูกๆสามร้อยถึงหกร้อยก็แล้วแต่พื้นที่ครับบางพื้นพื้นที่ก็แปดร้อยแต่ว่าไม้นำหัวไร่ปลายนาของเราก็รอแค่แหลเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้คือกันครับผม นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ก็เป็นไม้สะข้ามนะครับ หรือว่า ภาคอื่นจะเอิ้นว่า ไม้อาหลางหรือว่าไม้โนนซี่นะครับไม้สะข้ามแล้วก็จะมีไม้ติ้วแหน่ ไม้ติ้วแล้วก็ กิ่งไม้เล็กๆน้อยๆไม้ไผ่ก็สามารถเผาได้นะครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากเอาผลไม้หรือว่า ไม้ที่เป็นรูปทรงมาเผาถ่านแล้ววันนี้ไปตกแต่งในนำบ้านนะครับ หรือว่าเราจะไปเฮ็ดขายนะครับเฮ็ดถ่านขายดับกลิ่นห้องแล้วก็สวยงามนะครับก็สามารถแปรรูป ผลิตภัณฑ์ของทุกท่านได้เลยครับผมสำหรับวิธีการเฮ็ดวิธีการทำนี่ไร่ดวงดาวก็สอนไปทุกคลิปแล้วครับผมสอนมาเรื่อยๆเพราะว่าบางท่านก็เข้ามาก่อนบางท่านก็เข้ามาที่หลังนะครับผู้เข้ามาที่หลังก็บ่ทันได้เห็นนะครับเราก็ต้องทยอยลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าก็อัปเดตรุ่นใหม่ให้พี่น้องได้รับชมคือเก่าครับผม เป็นจั่งใดกันครับผมอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เรามาแชร์แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เขามาแล้วนะครับ ติดตามแล้วกดแชร์แล้วก็ไร่ดวงดาวก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ สวัสดีครับ